รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับ ทีเด็ดสเต็ปสองนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับที่สองนะครับนะกันยายนสองห้าหกสี่นะครับ วันนี้นะครับอาเหมาก็คัดบอลมานะครับนะมาให้อยู่สองคู่นะครับ เป็นบอลนะครับ ยุโรปนะครับนะเป็นบอลโลกนะครับโซนยุโรปนะครับระหว่างนะครับนะ คู่แรกนะครับสวีเดนนะครับพบกับสเปนนะครับเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ คู่ที่สองนะครับฮังการีพบกับอังกฤษนะครับ เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเวลาเดียวกันหมดเลยนะครับ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับบอกตรงๆนะครับ น่าเสียดายมากๆนะครับนะมาดูคู่แรกก่อนนะครับ คู่แรกนะครับนะเอามาให้เชียร์ไปที่นะครับเดนมาร์กนะครับที่ราคานะครับลูกควบลูกครึ่งเอ้ยลูกหนึ่งนะครับนะลูกหนึ่งนะครับให้เชียร์ไปที่ลูกหนึ่งนะครับ ผลนะครับเดนมาร์กชนะไปครับ สองศูนย์ นะครับก็กินเต็มกันไปนะครับ คู่ที่สองนะครับมันน่าเสียดายตรงไหนนะครับเนี่ยคู่ตุรกีนะครับ นี่ครับคู่นี้เลยนะครับ ให้เชียร์ไปที่ราคานะครับหนึ่งลูก นำอยู่ สองศูนย์ นะครับนำอยู่ สองศูนย์ นะครับ ตุรกีนำอยู่ สองศูนย์ นะครับนะแล้วก็ มอนเตเนโกรนะครับไล่มา สองหนึ่ง นะครับ เก้าสิบ บวกนะครับจะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับ โดนมอนเตเนโกรนะครับตีเสมอ สองสอง นะครับโอ้โห ช้ำจริงๆนะครับสำหรับคู่นี้ครับเสมอกันไปนะครับ สองสอง นะครับนะ คู่นี้ก็เรียบร้อยกันไปนะครับนะ นะครับเข้าหนึ่งนะครับ ตายหนึ่งนะครับสำหรับหน้า YouTube นะครับนะโหเสียดายจริงๆนะครับสำหรับ ตุรกีนะครับนะ นะครับแล้วมาดูนะครับ บอลนะครับบอล วี พี นะครับขอเหมานะครับในกลุ่มนะครับ เรียบร้อยครับ กินกันไปเหมือนเดิมนะครับกินกันไปเหมือนเดิมครับสำหรับบอล วี ไอ พี นะครับ ครับ เมื่อวานนะครับนะ เมื่อวานนะครับ นะครับเมื่อวานวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเอาเหมานะครับสเต็ปสี่ก็แตกนะครับนะเมื่อวานวันที่เมื่อวานซื้อนะครับ นะครับเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนสเต็ปสี่ของเหมาครับประเดิมอย่างสวยหรูนะครับวันที่หนึ่งนะครับ แตกนะครับนะ เห็นไหมครับ กินเต็มเต็มนะครับสำหรับสเต็ปสี่นะครับประเดิมวันที่หนึ่งแบบ สวยงามจริงๆนะครับนะ บอกตรงๆนะครับใครอยากได้แบบนี้นะครับบอล วี พี บอลสเต็ปนะครับบอลสด นะครับ ให้ไปเอาในกลุ่มของอาเหมาเท่านั้นนะครับทุกท่านนะสอบถามรายละเอียดวิธีเข้ากลุ่มก็ ไอ ดี ไลน์ของอาเหมาครับ เอ เอช เอฟ เอ โอ เก้าเก้า นะครับ หรือใครไม่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับนะ อาเหมาก็มีนะครับนะ นี่ครับ อ่าแป๊บหนึ่งครับทุกท่านเห็นหรือเปล่า อ่ะแป๊บหนึ่งครับ อ่านี่ครับนะ เพจ Facebook นะครับอาเหมาจะลงเอาไว้ให้นะครับ ทุกวันนะครับต่อไปนี้จะลงไว้ให้ทุกวันนะครับวันละสองตัวนะครับ ใครอยากได้นะครับกดนะครับเข้าไปติดตามนะครับนะ Facebook ของอาเหมานะครับนะอาเหมาลงลิงก์ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับนะนะครับ อ่ะมาดูบอลวันนี้นะครับ วันนี้บอลก็เยอะนะครับเยอะนะ โซนเอเชียก็มีนะครับสำหรับบอลโลกนะครับนะ นะครับ คู่นี้น่าดูนะครับนะคู่เวียดนามนะครับนะหลายคนก็คงจะนะครับดูนะ อ่ะมาดูคู่แรกกันดีกว่านะครับ อังกฤษกับ ฮังการีนะครับใช่ไหมนะครับใช่นะครับ <laughs> นะครับ อังกฤษ นะครับ มาดูครับ สองนัดล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับจะเป็นส่วนใหญ่ครับจะเป็นทางนะครับ อังกฤษนะครับชนะไปทั้งสองนัดเลยนะครับนะสำหรับ อังกฤษนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของ นะครับ ฮังการีนะครับ นัดแรกครับไปเยือนนะครับเสมอทั้งสองนัดที่สองเล่นในบ้านเสมอหนึ่งนัดที่สามนะครับเล่นในบ้านแพ้สามศูนย์นัดที่สี่เล่นในบ้าน เสมอศูนย์ศูนย์นัดที่ห้าเล่นในบ้านชนะไปครับหนึ่งศูนย์นะครับ มาดูครับเกมเหย้านะครับห้านัดล่าสุดนะครับนัดแรกเสมอหนึ่งหนึ่งนัดสองแพ้สามศูนย์นัดสาม เสมอศูนย์ศูนย์นัดสี่ชนะหนึ่งศูนย์นัดที่ห้านะครับเสมอสามสามนะครับ นะครับชนะนะครับ ชนะไปหนึ่งนะครับนะชนะหนึ่งนะครับ เสมอสามแพ้หนึ่งนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของอังกฤษนะครับนัดแรกไปเยือนนะครับเสมอหนึ่งหนึ่งนัดที่สองเล่นบ้านเสมอหนึ่งหนึ่งนัดที่สามนะครับ ชนะยูเคไปสี่ศูนย์นะครับ นัดที่สี่นะครับเล่นบ้านชนะสองศูนย์นัดที่ห้าไปเยือนนะครับชนะหนึ่งศูนย์นะครับ มาดูครับเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดของอังกฤษนะครับนัดแรกนะครับ เสมอหนึ่งหนึ่งนัดสองชนะหนึ่งศูนย์นัดสามชนะสองศูนย์นัดสี่แพ้สองศูนย์นัดที่ห้านะครับ เสมอศูนย์ศูนย์นะครับชนะสองนะครับเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับ rate แรกครับเปิดมานะครับที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุด แปดหก นะครับนะส่วนทีมเยือนน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับ rate ที่สองราคาคงที่ครับครึ่งควบลูกนะครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับส่วนทีมเยือนนะครับน้ำไหลลงอยู่ที่ หนึ่งจุด ศูนย์สอง ครับ rate ราคาเวอร์ rate แรกครับสองลูกครึ่งครับ rate ที่สองนะครับ ไหลลงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ เรามาดูนะครับ rate ราคาก่อนนะครับ rate ราคานะครับ ลูกควบลูกครึ่งนะครับนะ แต่นะครับ rate ราคาโอเวอร์นะครับ ครับเรทราคาโอเวอร์โอ้โหมันน้อยมันน้อยเกินไปจริงๆนะครับมันน้อยแบบ มันน้อยมากนะครับนะ นะครับมันน้อยมากจริงๆนะครับบวกกับ ไม่น่าเล่นนะครับไม่น่าเล่นบอลต่อนะครับบอลต่อน้ำนะครับโอ้โหน้ำล้นมากนะครับอันนี้นะครับบอลนะครับน้ำล้นนะครับ ครับ บอลรองน้ำน้อยกว่านะครับน้ำน้อยกว่า บอลต่ออีกนะครับ ราคานะครับนะมันไม่สมดุลกันนะครับนะกับ นะครับราคาเรทราคาโอเวอร์นะครับคู่นี้นะครับเหมาขอเชียร์ที่นะครับ เจ้าบ้านนะครับนะคู่แรกนะครับเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างฮังการีนะครับดูคู่ที่สองต่อนะครับ นะครับสวีเดนกับสเปนนะครับ นะครับหกนัดล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับนะ นัดแรกครับสเปนนะครับ ในสวีเดนนะครับไปเยือนนะครับเสมอตัวศูนย์นัดที่สองนะครับ สวีเดนเล่นในบ้านเสมอหนึ่งหนึ่งนัดที่สามนะครับสวีเดนนะครับไปเยือนแพ้สามศูนย์นะครับนัดที่สี่นะครับ สวีเดนก็แพ้สเปนไปสองหนึ่งนะครับ นัดที่ห้านะครับไปเยือนแพ้สามศูนย์นะครับนัดที่หกเล่นในบ้านนะครับชนะสองศูนย์นะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของสวีเดนนะครับนัดแรกนะครับเสมอกับยูเครนที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับนัดที่สองนะครับชนะโปแลนด์ไปนะครับ สามสอง นัดที่สามครับชนะสโลวาเกียไปนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับนัดที่สี่นะครับ ไปเยือนเสมอตัวศูนย์นัดที่ห้าเล่นในบ้านนะครับชนะไปครับ สามหนึ่ง นะครับ ดูครับเกมเย่านะครับห้านัดล่าสุดนะครับนัดแรกครับชนะ สามหนึ่ง นัดสองชนะ สองศูนย์ นัดสามชนะ หนึ่งศูนย์ นัดสี่ชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่ห้า ชนะ สองหนึ่ง โอ้โหต้องบอกตรงๆครับเกมในบ้านนะครับ ชนะรวด นะครับบอกตรงๆชนะรวดเลยนะครับนะสำหรับสวีเดนนะครับ อ่ามาดูนะครับสเปนนะครับห้านัดล่าสุดนะครับของสเปนนะครับนัดแรกครับ เสมอกับอิตาลีครับที่ หนึ่งหนึ่ง ครับนัดที่สองครับเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ไปที่ หนึ่งหนึ่ง ครับนัดที่สามนะครับ เสมอกับโครเอเชียไปที่ สามสาม นะครับนัดที่สี่นะครับ นะครับไปเยือนนะครับชนะนะครับ ห้าศูนย์ นะครับ นัดที่ห้าครับเล่นในบ้านเสมอไปที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับ ชนะหนึ่งนะครับเสมอสี่โอ้โหเสมอจะส่วนใหญ่นะครับ มาดูครับ เกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดนะของสเปนนะครับนัดแรกครับ ชนะ ห้าศูนย์ นัดสองชนะ สองหนึ่ง นัดที่สามเสมอหนึ่ง นัดที่สี่เสมอหนึ่งนัดที่ห้า แพ้ไปครับ หนึ่งศูนย์ นะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ เลทแรกครับเปิดมาครับที่ราคาครับครึ่งคุบลูกครับน้ำเจ้าบ้านที่ ศูนย์จุด เก้าเจ็ด นะครับส่วนทีมเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุด เก้าหก นะครับ เลทราคาเวอร์นะครับครึ่งควบลูกนะครับน้ำเลทที่สองนะครับราคาคงที่ครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับส่วนทีมเยือน น้ำไหลขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับเลทราคาเวอร์เลทแรกนะครับสองลูกครึ่งนะครับเลทที่สองไหลลงอยู่ที่ สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ อ่ามาดูราคาก่อนนะครับ ราคานะครับครึ่งควบลูกนะครับ นะครับ นะครับเรทราคาโอเวอร์นะครับสองลูก นะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ นะ มันก็ยังโอเคอยู่นะครับระดับนี้มันก็จะถือว่านะ นะครับแต่ แต่ถ้าให้ดีนะครับนะ ถ้าให้ดีนะครับเนี่ยมาทำเป็นเรทราคาแบบนี้ครับสองลูกครึ่งแบบนี้นะครับ มันจะดีมากนะครับนะสำหรับครึ่งควบลูกนะครับนะ นะครับบวกกับนะครับ เจ้าบ้านนะครับน้ำน้อยนะครับน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เท่านั้นนะครับนะ นะครับถ้าดูจากสถิติครับในบ้านนะครับ นะเอาเหมามองนะครับว่า เจ้าบ้านนะครับน้ำน้อยต่างหากนะครับนะ ในบ้านก็แข็งนะครับนะ นะครับส่วนทีมเยือนนะครับน้ำล้นนะครับไม่ไหวนะครับแบบนี้นะครับนะ นะครับ นะครับคู่นี้นะครับเอาเหมาขอเชียร์นะครับไปที่นะ ฮังการีนะครับวันนี้นะครับขอเชียร์บอลรองนะครับค่ำคืนนี้นะครับคู่แรกนะครับสรุปนะครับ เชียร์ไปที่นะครับสวีเดนนะครับ นะครับ ครึ่งควบลูกนะครับ คู่ที่สองเชียร์ไปที่ฮังการีนะครับ เชียร์ไปที่ราคานะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับนะ ส่วนใครนะครับที่อยากจะได้ทีเด็ดนะครับนะอาเหมาก็แนะนำครับให้ไปเอาในกลุ่มของอาเหมาเท่านั้นนะครับนะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปอาเหมาแล้วครับอาเหมาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนๆนะครับจากอาเหมากันด้วยนะครับวันนี้อาเหมาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ